อย่าลืมกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะและกดไลค์ให้ด้วยครับ ตอนที่ 75 ทรัพย์สินของฉินมู่ปราณชีวิตของท่านยายซีท่วมท้นขึ้นมาและเทพสวรรค์8เสียน8กรก็ปรากฏเบื้องหลังนางมันเหมือนกับวิชาเทวฤทธิ์8เท่าของฟูอวินตี้ฉินมู่เพ่งพิษอย่างถี่ถ้วนก็มีอาจหาจุดแตกต่างนิพนธ์เสกสรรในคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์น่าอัศจรรย์จริงๆสมคำร่ำลือว่าเป็นคัมภีร์ที่ทำให้สามเร็จเทพสามเร็จมารเท่าบอดอุทานทึ่งแล้วจึงถามต่อนี้คือวิชาเทพสวรรค์เสกสรรในนิพนธ์เสกสรรหรือเปล่าท่านยายซีพยักหน้านางกล่าวด้วยเสียงของฟูอวินตี้นิพนธ์เสกสรรในคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์แบ่งเป็น ฟ้าดินมนุษย์เทพพูดมารวิญญาณนิพนธ์วิชาเทพสวรรค์เสกสรรเหมาะใช้ในการเลียนแบบวิชาอื่นๆเท่าบอดนิ่งไปครู่หนึ่งกล่าวข้าก็ไม่อยากจะยุ่มย่ามมากหรอกนะแต่นี่มู่เอ๋อก็14 ปีแล้ว ดังนั้นข้าคงต้องย้ำเตือนเจ้าอีกหนตอนนี้มู่เอ๋เป็นเจ้าลัทธิน้อยของลัทธิมารฟ้าและจะต้องไปจากแดนโบราณวินาศในสักวันหนึ่งแล้วเมื่อไหร่เจ้าจึงจะถ่ายทอดคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ให้กับเขาฉินมู่เองก็ฉงนใจ2 ปีที่ผ่านมานี้ท่านยายซีมิได้ถ่ายทอดคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ให้กับเขาไม่แม้แต่จะพูดถึงมัน ท่านยายซีถอนหายใจเฮ้อหากข้าปล่อยให้เขาฝึกปรือคัมภีร์มารฟ้าในตอนนี้มันอาจจะทำให้ความคิดเขาบิดเบี้ยวธรรมชาติในวิชานี้เข้มข้นจนเกินไปเท่าบอดพยักหน้าคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งลัทธิมารที่ยกย่องกันทั่วไปว่าสามารถทำให้ผู้คนสำเร็จเทพสำเร็จมารคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ย่อมต้องมีธรรมชาติมารอันเข้มข้นแม้แต่สำหรับผู้ใหญ่ที่มีปัญญาญาณสุกงอมก็อาจจะถูกกล่อลวงโดยวิชามารชั่วร้ายประหลาดนับพันนับหมื่นที่บันทึกไว้ในคัมภีร์และก้าวเดินไปในทางที่ผิดตัวอย่างที่เห็นกันก็อย่างเวรยามราตรีที่ฝึกวิชาเสีย ยนเถียนไร้พันธนาเขาตีความวิชาฝึกปรือนี้ผิดพลาดและเลี้ยงงูยักษ์มาคอยดูกินปราณเซียนเถียนของทารกแรกคลอดนามไปสู่ความตายของเขาด้วยน้ำมือท่านยายซีและเท่าบอดแต่จริงๆแล้วหากว่าเขาสามารถเข้าใจคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์จนกระจ่างการฝึกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ไม่แตกต่างจากวิชาสำนักเที่ยงธรรมไม่มีความชั่วร้ายใดๆแต่หากว่าตีความผิดพลาดไปแม้แต่นิดเดียวเขาก็จะตกไปสู่หนทางที่ผิดแม้ว่าจะฝึกวิชานั้นได้ก็ตามท่านยายซีปวดหัวตืบและกล่าวต่อนอกจากนั้นต่อให้ตีความพลาดก็ยังทำให้ผู้ฝึกได้รับพลังมหา หาละในครอบครองทำให้นั่นยิ่งประหลาดพิลึกแต่ในการนั้นมันก็จะทิ้งช่องโหว่ในวิชาฝีมือข้อดีอย่างเดียวของมันคือการที่วรยุทธ์จะรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วนั่นแหละลัทธิมารฟ้าจึงถูกขนานนามว่าลัทธิมารฟ้าตอนแรกที่ลัทธิ ก่อตั้งลัทธิมารฟ้ามีนามเดิมว่าลัทธินักบุญสวรรค์ร่ำลือกันว่าลัทธินี้ก่อตั้งโดยนักบุญที่มาจากสวงสวรรค์ผู้หมายเผยแผ่แสงสว่างแห่งปัญญาแก่สรรพชีวิตจึงถ่ายทอดวิชาลงมาแต่ทว่าสาวกลัทธิหลายต่อหลายคนฝึกปรืออวิชาอย่างผิดๆและวิชาเหล่านั้นยิ่งมาก็ยิ่งชั่วร้ายทำให้ในการต่อมาลัทธิจึงถูกเรียกว่าลัทธิมารฟ้าแม้ว่ามู่เอ๋อจะมีความคิดเป็นของตนเองไม่ถูกชักจูงโดยง่ายแต่ข้าก็เกรงว่าเขาจะตีความนิพนธ์ในคัมภีร์ผิดพลาดหากว่ายื่นคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ให้กับเขาไปเฉยๆนางพันโจรทะยานขึ้นไปบนอากาศทางทิศเมืองเขตมังกรข้าจะกลับไปเมืองก่อนไปตระเตรียมรอรับทัพหน้าของจักรวรรดิสันตินิรันดร์พวกเจ้าตามไปพักรอในเมืองก่อน หลังจากนั้นไม่นานฉินมู่และเฒ่าบอดก็กลับมายังเมืองเขตมังกรอีกครั้งเมืองเขตมังกรตอนกลางวันไม่ได้ดูครึกครื้นคับคั่งเหมือนกับยามราตรีแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านก็ยังไม่ได้เดินทางกลับฉินมู่และเฒ่าบอดกลับไปที่โรงเตี๊ยมเดิมและในเมื่อเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมเป็นคนของลัทธิมารฟ้าเขาจึงรู้ล่วงหน้าและเตรียมห้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วเฒ่าบอดคึกคักขึ้นทันใดมู่เอ๋อให้ข้าพาเจ้าไปเปิดหูเปิดตาที่บ่อนพนันพวกเราสองปู่หลานวันนี้ต้องมือขึ้นชนะพนันกันอักโขฉินมู่พลันนึกถึงภาพตอนที่เฒ่าบอดถูก โยนลงกลางถนนจากบ่อนพนันแล้วจึงส่ายหน้าข้าไม่ไปหรอก เฒ่าบอดจึงพึมพามเช่นนั้นเจ้าให้เหรียญมังกรข้าสักหน่อยเป็นอย่างไรฉินมู่นำถุงเหรียญออกมาเฒ่าบอดล้วงมือเข้าไปหยิบเหรียญมากนาหนึ่งแล้วเดินตอกแตกจากไปอย่างลิงโลดด้วยไม้เท้าไผ่ของเขาฉินมู่ไม่รู้จะหัวเราะหรือร่ำให้เฒ่าบอดชื่นชอบการพนันแต่ไม่ยอมใช้ความสามารถของตนในการพนันกลับอาศัยโชคเคราะห์ล้วนๆตั้งแต่ยังเด็กฉินมู่เรียนวิธีใช้คลื่นเสียงอย่างวัตถุและสามารถระบุหน้าเต๋าและโดมิโนได้เพียงแค่เงี่ยหูฟังหากว่าฉินมู่ทำได้ไฉนเฒ่าบอดจะทำไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นด้วยเนตรจิตเทวะของเฒ่าบอด เขาสามารถชนะพนันขันต่อใดๆก็ได้แต่เขาไม่ใช้มันโดยสิ้นเชิงและพึ่งพาแต่ดวงตน ดังนั้นเขาจึงแพ้พนันอยู่ร่ำไปฉินมู่เดินลงไปชั้นล่างและเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าลัดน้อยกำลังจะออกไปข้างนอกหรือท่านต้องการให้บ่าวเตรียมอะไรให้หรือไม่ฉินมู่ส่ายศีรษะหน้าต่างมีหูโรงเตี๊ยมมีช่องไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าเจ้าลัทธิน้อยเรียกว่านายน้อยก็พอขอรับนายน้อยฉินมู่ครุ่นคิดนิดหนึ่งก่อนถามบ่อนพนันข้างๆใครเป็นเจ้าของ เฒ่าแก่โรงเตี๊ยมยิ้มแก้มปริแล้วกล่าวแน่นอนว่าเจ้าของทรัพย์สินนี้ก็คือนายน้อยหรือว่านายน้อยคิดอยากไปที่นั่นและเยี่ยมชมทรัพย์สินของท่านบ่าวจะรีบไปเรียกเฒ่าแก่บ่อนพนันมาที่นี่และรับใช้ทรัพย์สินของข้าฉินมู่สะดุ้งโหยงและตระหนกใจเล็กน้อยจากนั้นเขาส่ายหน้าแล้วกล่าวไม่ต้องหรอกว่าแต่มีกิจการอะไรบ้างในเมืองเขตมังกรที่เป็นของข้าเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมพึมพำอยู่ครู่หนึ่งพลางนับนิ้วคำนวณตลาดบ่อนพนันโรงเตี๊ยมภัตตาคารหอโคมเขียวร้านขายของโบราณร้านอุปกรณ์ครัวเรือนร้านขายยา ร้านตีเหล็กร้านอาวุธ นายน้อยในบรรดากิจการทั้งหมดในเมืองเขตมังกรกว่าครึ่งเป็นทรัพย์สินของนายน้อยและประชากรในเมืองกว่าครึ่งก็เป็นคนของนายน้อยทุกบ่อนพนันทุกหอนางลมทุกแผงขายยอผักและทุกร้านขายเนื้อในตลาดทุกเสี่ยวเอ้อในโรงเตี๊ยมทุกช่างตีเหล็กทุกผู้ช่วยนักปรุงยาและนักปรุงยาในร้านยาทุกเจ้าของร้านขายอาวุธตราบเท่าที่นายน้อยถ่ายทอดคำสั่งพวกเขาพร้อมจะสละชีวิตเพื่อนายน้อยโดยไม่ปริปากมิน่าล่ะเมื่อคืนนี้ถึงมีผู้คนจำนวนมากช่วยสังหารผู้ไล่ตามสะกดรอยฆ่าฉินมู่ยืนตะลึงรับฟังจนมึนงง สักพักหนึ่งเขาจึงกล่าวอย่างแช่มช้าบอกบ่อนพนันข้างๆว่าอย่าชนะพนันชายตาบอดที่มากับข้า ไปเสียทุกครั้งปล่อยให้เขาชนะพนันเสียหน่อยแต่อย่าให้เขาชนะไปเสมอชนะบ้างแพ้บ้างให้ที่เขามีความสุขสนุกใจก็พอรับทราบเท่าแก่โรงเตี๊ยมจึงถอยไปแล้วออกจากโรงเตี๊ยมไปจัดการตามที่สั่งไม่นานนักเขาก็นำชายกลางคนซึ่งสวมใส่เสื้อแพรไหมและสวมทับไว้ด้วยเสื้อคลุมขนเซเบิลนิ้วของเขาก็ประดับประดาไปด้วยแหวนหยกหลายวงเท่าแก่โรงเตี๊ยมอโค้งคารวะแล้วกล่าวนี่คือเท่าแก่บ่อนพนันหัวหน้าทูบแซ่หานของลัทธิเราหัวหน้าทูบแซ่หานมีสีหน้ายุ่งยากใจในน้อยมิใช่ว่าบ่าวไม่ปล่อยให้ชายตาบอดผู้นั้นชนะพนันแต่เพราะว่า เขาโกงพนันอย่างเปิดเผยด้วยวิธีแบบขอไปทีหากว่าวิธีของเขาไม่ชัดเจนคาต้าขนาดนั้นข้าคงหลับตาข้างหนึ่งทำเป็นไม่เห็นได้ฉินมู่ฉงนเขาโกงอย่างไรนะหัวหน้าทูบแซ่หานกล่าวตอบเมื่อเล่นไพ่นกกระจอกเมื่อใดก็ตามที่ชายตาบอดผู้นี้จั่วได้ไพ่ไม่ดีเขาก็จะชี้ไปที่หน้าต่างแล้วตะโกนว่ามีนกเทพยดาอยู่ข้างนอกแน่นอนจากนั้นรีบสลับไพ่นกกระจอกของเขาอย่างเปิดเผยท่ามกลางสายตาของทุกคนไม่เพียงแค่นั้นไพ่ชิ้นที่เขาหยิบมาเปลี่ยนยังเป็นสีเขียวขณะที่ไพ่นกกระจอกของบ่อนเราเป็นสีดำทั้งหมดข้าจนปัญญาวอนนาย น้อยสั่งงานอะไรที่ยากเย็นน้อยกว่านี้ได้หรือไม่ ฉินมู่ไม่รู้จะหัวเราะหรือร่ำให้เขานิ่งงอไปครู่หนึ่งก่อนกล่าวปล่อยให้เขาชนะสักสองสามตาละกันหากว่าเขาโกงอีกก็ทุบตีเขาเบาๆหน่อยบ่าวรับคำสั่งหัวหน้าทูบหานหันกายกลับไปที่บ่อนฉินมู่เองก็ตั้งสติคิดกิจการทั้งเมืองเขตมังกรเป็นของเขาผู้คนที่นี่มากกว่าครึ่งก็เป็นคนของเขา เขากลายเป็นเสี่ยใหญ่มากอิทธิพลไปตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าลัทธิน้อยลัทธิมารฟ้านับว่ามีนามยิ่งใหญ่เมื่อเทียบนี่กับ 3,000 กว่าเหรียญมังกรที่ข้าได้มาเมื่อวันเทียบกันไม่ติดฝุ่นเขารู้สึกพิลึกกึกกืออย่างนี้ใครเป็นเจ้าของเมืองเขตมังกรกันแน่ฟูอวินตี้หรือว่าเขาและยิ่งไปกว่านั้นในเมื่อท่านยายสังหารฟูอวินตี้และสวมใส่หนังของเขานี่ไม่แปลว่าทั้งเมืองก็ตกเป็นของยายหลานโดยสมบูรณ์แล้วน่าหรือเขารู้สึกเหนือจริงและส่ายศีรษะก่อนออกจากโรงเตี๊ยมเพื่อเดินเล่นในเมืองเมื่อคืนนี้เขาได้แค่เยี่ยมชมวัดโบราณหน้า จวนเจ้าเมืองและวันนี้เขาวางแผนที่จะไปชมดูเสามังกรแห่งเมืองเขตมังกรเมืองเขตมังกรอาณาบริเวณกว้างใหญ่ขนาดนี้แต่เสามังกรก็ยังอุตส่าห์ป้องกันเขตแดนจากการรุกรานของความมืดได้ ดังนั้นพวกมันต้องมีอะไรพิเศษเหนือธรรมดา ฉินมู่ปลุกเนตรสวรรค์และตรวจสอบเสามังกรตรงหน้าเขาพลางอุทานด้วยความทึ่งรูปสลักบนเสามังกรคือมังกรเทวะซึ่งงอใหญ่โตมโหฬารมังกรแต่ละตัวใหญ่เกือบเท่ากับซากกระดูกราชามังกรที่เขาพบเห็นในวังมังกรแม่น้ำยงมังกรเทวะนี้รัดพันรอบเสาหินอันหนา45วาล้วนสลักไว้อย่างสมจริงดุจมีชีวิตความสูงของเสาหินก็500วาคงจินตนาการได้ว่ามังกรเทวะเหล่านี้ตัวใหญ่มหึมาแค่ไหนฉินมู่เงยหน้าขึ้นมองมังกรเทวะบนเสามังกรดูจะกลับมามีชีวิตแม้ว่ามังกรเหล่านั้นจะดูดุร้ายแต่ก็มีบรรยากาศอันยิ่งใหญ่และความเป็นเทพที่ ใช้เรื่องรองออกมาในแผนที่แดนโบราณวิทย์ที่นี่ไม่ได้เรียกว่าเมืองเขตมังกรแต่เรียกว่าวังดาวมังกรฟ้านี่คืองานฝีมือของช่างสลักเทและหากข้าสามารถศึกษาริ้วรอยสลักเสลาบนรูปปั้นนี้ได้มันต้องเสริมส่งฝีมือพู่กันและวาดภาพของข้าเป็นแน่ข้าอาจจะสามารถเข้าใจวิชาเทวะของช่างสลักได้เลยด้วยซ้ำ ฉินมู่รู้สึกคึกคักขึ้นมาทันทีเขาเพ่งพิศดูองค์ประกอบของริ้วรอยสลักต่างๆบนเสามังกรอย่างช้าๆและถี่ถ้วนแม้ว่าช่างสลักเทวะที่สลักเสามังกรขึ้นมาจะไม่หมายฝังแฝงวิชาเทวะของตนลงในผลงานทว่าเส้นทางการสลักสลาอันปรากฏในรูปปั้นได้แฝงฝังไว้ด้วยริ้วรอยแห่งวิชาเทวะของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับบุคคลอื่นนี้อาจจะเป็นแค่รูปสลักประดับประดาแต่สำหรับฉินมู่ที่ร่ำเรียนวิชาพู่กันและวาดภาพจากเท่าหนวกเขาเห็นหลักการกฎเกณฑ์อันซ่อนอยู่ภายใน บนแผนที่แดนโบราณวินาศข้างๆวังดาวมังกรฟ้ายังมีทะเลดาวซึ่งห่างจากที่นี่ไปเพียง200ลี้ดูจากชื่อแล้ววังดาวมังกรฟ้าน่าจะเป็นนิวาสถานของมังกรฟ้าแต่สถานที่นี้กว้างใหญ่ไพศาลหรือว่านี่จะเป็นแหล่งที่เผ่าพันธุ์มังกรมารวมตัวกันการรุกรานของความมืดก็ได้ล้างเผ่าพันธุ์มังกะระให้เหลือแต่ซากฉินมู่มองไปรอบๆทอดถอนใจด้วยความเศร้าทันใดนั้นนอก็มีเสียงร้องด้วยความตระ